พระรามเก้า นี่ นี่สะพานนี้ไม่รู้เขาสร้างไปไหนเนาะ ไอ้บวยก็ไม่ได้รู้ รู้แต่ว่าเขาสร้างสะพานเหมือนภูเขา เหมือนภูเขาดูยาวเป็นเลขอะไรเนี่ยข้างเห็นนะ เออ ดูเคยถ่าย อะไรเลยเนี่ย เขาเรียกอะ เป็นก้อนก้อนดำๆ อืม ไอ้บวยก็เห็นว่ามันน่าดูน่าชม น่าถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
เครื่องปรุงแล้วนะเยอะเลยนะ
ดูนะ
เสาเคเบิล
สาวอะไรนะ
เสาเคเบิล
สาวเปิ้ลๆ <laughs> พูดไม่เป็น ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ <coughs> บางคนก็อยู่ใกล้ บางคนก็อยู่ไกล ติดระเบิดเลย ติดระเบิดระเบ้อเลย ทางนกเขาพูดไม่ได้ คนพูดได้นะ อยู่ในตึก สูงใหญ่สูงโตเติบโต <coughs> สร้างตึกเออสร้างสะพาน ก็ใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนาะ วิถีของคน ไปขึ้นสะพานพระรามเก้าแล้วนะจ๊ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆ ทุกคน นะ
เสาเคเบิล
สาวอะไรนะ
เสาเคเบิล
สาวเปิ้ลๆ <laughs> พูดไม่เป็น ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ หรือสะพานให้ดูแดดส่อง ดูสักหน่อย นกเขาพูดไม่ได้ คนพูดได้นะ อยู่ในตึก สูงใหญ่สูงโต แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จบจบจบแล้ว สิ้นสุด ไปให้ดูก้อนเมฆกัน
ไปทางนู้นไม่เชื่อผม
ที่ตึกโน้นเขาสร้างกัน
อ๋อรถคันนั้นก็คือ
เยอะแยะ สร้างตึกสูง ไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่ บรรยากาศ ดูเสาที่เขาทำจะสร้าง พูดจาอันไหนไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ เอ ไอ อย่าถือสายายบวยด้วยจ้า คนบ้านๆ ในเมืองหลวงกำลังสร้าง ดูไปไหนให้เราสะดวกสบายได้หากินเหมือนนกบินออกจากรังเลยเนาะ คนเนี่ย คนก็เหมือนกับนก บินออกจากรังกัน พอตอนเย็นก็เข้าบ้าน คนเมืองกับคน ต่างจังหวัดก็ต่างจังหวัดก็รถติดหน่อย เออ รถติด ต่างจังหวัดก็ดีหน่อย รถไม่ติด ในเมืองขนาดหกโมงจะเจ็ดโมง ยังไม่เจ็ดโมง พระอาทิตย์ยังแดดจ้าขนาดนี้เลยเนาะ รถติดมากๆเลยพากันออกทำมา อะไรเลยเนี่ย เขาเรียกอะ เป็นก้อนก้อนดำๆ เพื่อนๆ จ้ะ พระรามเก้าสวยๆ พูดจากันอย่างนี้แหละจ้า ดู
ไปไหนวะ
<coughs> เสาสะพานนะจ้าเพื่อนๆ เสาสะพาน
นั่งไปแล้ว
พิถีบ้านบ้าน ของยายป่วยก็พูดแบบนี้แหละจ้ะ
นะตัวนึงเว้ยทะลุมาผ่านนี้แล้วแม่ง
พูดจา อืม
นั่นน่ะ
กันเยอะ นี่เป็นทำ ทำแบบนี้นะ ถ้าคนต่างจังหวัดไม่เคยเห็น ก็ดูเอาไว้นะจ๊ะ แต่เขาก็ทำได้ดีมากเลยนะ ไปขึ้นสะพานพระรามเก้าแล้วนะจ๊ะ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆ ทุกคน อืม <coughs> มาให้ดูเด้อเพื่อน
มันตีทางด่วนนะมาติดติด
ๆ มันติดทางด่วนอยู่เลยยายบวย ไปไม่ถึงสักทีเลยเนี่ย ทำไมถ่ายเติบตัว <coughs> พระรามเก้า นี่ นี่สะพานนี้ไม่รู้เขาสร้างไปไหนเนาะ ยายบวยก็ไม่ได้รู้ รู้แต่ว่าเขาสร้างสะพานพระรามเก้า นี่ นี่สะพานนี้ไม่รู้เขาสร้างไปไหนเนาะ ยายบวยก็ไม่ได้รู้ รู้แต่ว่าเขาสร้างสะพาน <coughs> หากินเหมือนนกบินออกจากรังเลยเนาะ คนเนี่ย คนก็เหมือนกับนก บินออกจากรังกัน พอตอนเย็นก็เข้าบ้าน <coughs> ไป ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยาวสักหน่อยนะจ้าคลิปนี้ พอดีได้ถ่ายขึ้นสะพานพระรามเก้าก็เลยได้ถ่าย ไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่ บรรยากาศ ดูเสาที่เขาทำจะสร้าง ยายบวยก็เห็นว่ามันน่าดูน่าชม น่าถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ
เครื่องปรุงแล้วนะเยอะเลยนะ
ดู การก่อสร้างของ ของคน สะพาน ที่ในเมืองที่กรุงเทพเนาะ สร้างบรรยากาศดู ก้อนเมฆนะจ๊ะ ไม่ได้ให้ดูรถนะจ๊ะ
บอกว่าเยอะๆเลยแต่
สวยๆงามๆ พูดจาอันไหนไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ เอ ไอ อย่าถือสายายบวยด้วยจ้า คนบ้านบ้าน การก่อสร้างของของคน สะพาน ที่ในเมืองที่กรุงเทพเนาะ สร้างหากินเหมือนนกบินออกจากรังเลยเนาะ คนเนี่ย คนก็เหมือนกับนก บินออกจากรังกัน พอตอนเย็นก็เข้าบ้าน เสาสะพาน ใหญ่ๆโตๆเนาะ ในเมืองหลวงกำลังสร้าง ดูไปไหนให้เราสะดวกสบายได้ดูก้อนเมฆ ระหว่างการเดินทาง กับนครนายกของยายบวยนะจ๊ะ ดูเมฆเป็นเหมือน ยายบวยว่า ไม่ไม่แตกต่าง แต่สร้างตึกเออสร้างสะพาน ก็ใหญ่โตมโหฬารมากเลยเนาะ วิถีของคน ปรับปรุงอีก ทำซับซ้อนกันหลายหลายทาง ยายบวยว่า ไม่ไม่แตกต่าง แต่หลวงนี่โหกว่าจะถึงที่ทำมาหากินเนาะ <coughs> ไม่ให้เห็น ให้เห็นแต่ บรรยากาศ ดูเสาที่เขาทำจะสร้าง พิธีบ้านบ้าน ของยายบวยก็พูดแบบนี้แหละจ้ะ
นะตัวนึงเว้ยทะลุมาผ่านนี้แล้วแม่ง
พูดจ้ะ
นั่น
ในเมืองหลวงกำลังสร้าง ดูไปไหนให้เราสะดวกสบายได้ ก้อนเมฆ สะพานนี่อันสลิงยึดเสาสะพานบรรยากาศดู ก้อนเมฆนะจ๊ะ ไม่ได้ให้ดูรถนะจ๊ะ
บอกว่าเยอะๆเลย
สวยๆงามๆ เสาสะพาน ใหญ่ๆโตๆเนาะ นกเขาพูดไม่ได้ คนพูดได้นะ อยู่ในตึก สูงใหญ่สูงโต <coughs> บางคนก็อยู่ใกล้บางคนก็อยู่ไกล ติดระเบิดเลยติดระเบิดระเบ้อเลยทางนะ
สายเคเบิล
สาวอะไรนะ
สายเคเบิล
สาวเป็นเปิ้ล <laughs> พูดไม่เป็น ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ ใหญ่ ยาวๆสักหน่อยนะจ้าเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ายาวไปถึงไหน ไม่มีข้อมูลที่ว่า เขาจะสร้างไปไหนเนาะ ดูนี่นะ การก่อสร้างของของคน สะพาน ที่ในเมืองที่กรุงเทพเนาะ สร้าง หรือสะพานให้ดูแดดส่อง ดูสักหน่อย หลวงนี่โหกว่าจะถึงที่ทำมาหากินเนาะ การก่อสร้างของ